ทางเข้าโบสถ์ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ระวังลื่นนะครับ ข้างในก็จะเป็น พระพุทธรูป พระประธานนะครับ ทางเข้าโบสถ์ก็จะเป็น พญานาค อันนี้จะเป็นรอบโบสถ์นะครับ เป็น ทาง จะเป็นทางเข้าห้องน้ำ
นี่ตั้งนี้ก็ได้ เอาวางลงเอาล่าง เดี๋ยวสองรอบเดี๋ยวจะมาอีกอยู่อันนี้เอาไว้เอาไว้นี่เอาไว้นี่ อ่าอ่า เอามาไว้นี่นะ
ดูเป็นโบสถ์ตรงนี้จะเป็นสองชั้นนะครับ
อันนั้นรายการร้อนแค่สามพันนะ แต่อันนี้นะห้าพันนะพันมานะ
รอบข้างนะครับก็จะมีประตูทางเข้า
ไปก่อนเราไม่มารับพี่ เดี๋ยวจะไปคุยงานกันเลยค่ะไอ้รอบ จำดีๆเด้อพี่เด้อ ว่าได้ว่ายันมันต้องเป็นผู้ยัน
นะครับ ทำ เป็นลูกกรงกันไว้นะครับสงสัยข้างในคงจะมี ของมีค่านะครับ ก็เลยทำเป็นลูกกรงป้องกันไว้นะครับ เดินรอบ สวยงาม